เอาละครับนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมวันนี้เราจะมารีวิวท่าทางใหม่ที่ว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็มีเซ็ตเนี่ยปีกนกเขียวเสื้อรองเท้านะผมแล้วก็ในส่วนของอะไรวะอีกชิ้นหนึ่งเอ๊นึกไม่ออกเออช่างมันนะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกันครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูและเขามีเซตใหม่เข้ามาด้วยนะผมให้เราสุ่มใช้โทเค็นสองร้อยกว่านะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับโอเคเราเข้ามาหน้าตัวเกมแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นไปก้าฝากไว้นิดนึงนะครับผมสำหรับเพจต้นกล้าช็อปนะครับผมเป็นเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับผมใครสนใจก็ฝากเข้าไปดูกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี่เราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นอยู่ของใหม่นะครับผมมันจะมีผ้าปิดตรงผ้าปิดตาต่างๆผมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่สามวันเท่านั้นนะครับผมนี่เป็นวันที่สองแล้วนะผมไม่รู้น้องๆจัดกันหรือยังแต่ผมจัดกันก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อดีกว่าเราไปสุ่มของกันก่อนดีกว่าผมทุกคนนะเออขอดูดวงก่อน ขอดูดวงก่อนนี่ดวงนี้เปล่านี่ชุดนี้นะครับผมเราจะใช้ทั้งหมดสองร้อยโทเค็นนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้ชุดเลยเหมือนกันนะครับผมแต่สามครั้งแรกเนี่ยหมุนฟรีเออหมุนห้าเพชรนะผมก็ลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะนี่หมุนได้เนี่ยเห็นไหมสามครั้งแรกเลยเนี่ย อ่าได้หนึ่งโทเค็นอ่าห้าโทเค็น ปั๊บมีใครเปิดได้ชุดเลยปะ อยากรู้อ่ะไอเนี่ย เนี่ยสามครั้งเนี่ยจะลด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็จะกลับเป็นราคาปกตินะครับผมจัดเลยสิบห้า โอ้เสียงมันก็ดังหนวกหูเนี่ย โอ้มันหยุดนิ่งๆได้ไหมล่ะ ไปแล้วร้อยหกสิบเก้าแล้ว เอ้ยครบแล้วนี่ เอ้ยครบแล้ว เอ้ยทำไมมันง่ายจังอะแต่ว่าเราต้องการเราต้องการไอ้รูปมันด้วยนะครับผมเวลาเราสุ่มอีกนิดนึงครับ หาอีกครับมันขาดอีกห้าโทเค็น อีกสองโทเค็น อีกหนึ่งโทเค็น ได้แล้วสองร้อยสิบห้าไปจากหน้านี้สักทีเถอะหนวกหูมากเลยผมทุกคนครับ เออเฮ้ยไอของพวกนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับผมทุกคนนี่จำกัดสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็มีกล่องสุ่ม skin อาวงอาวุธด้วยนะครับนี่เห็นไหมเฮ้ยนี่มัน skin อะไรครับเนี่ย ผมยังไม่มีโหได้เก้าสิบเก้ากล่องสงสัยผมต้องมาจัดซะแล้วผมทุกคนนะ skin บวก damage บวกแม่นยำเยดู เฮ้ย dragon skin นะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่ามันจะได้ถาวรกับเขาหรือเปล่า เอาอีกแล้วหาอะไรเล่นอีกแล้วผมทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาแลกชุดก่อนครับนี่แลกเลยสองร้อยนะครับผม มาด ลูกพ่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซัมเบ้เยดอย่างเท่ผมทุกคนครับผมได้มาแล้วฮะแล้วก็รูปโปรไฟล์ที่ผมบอกนะผมสิบห้าเหรียญนะครับผมมาแลกมานะผมนี่เหรียญเราก็หมดแล้วนะครับผมทุกคน ก็ในส่วนกิจกรรมเมื่อกี้พี่ก้าหมดเพชรทั้งหมดเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเพชรนะผมได้มาสองร้อยโทเค็นนะครับผมแล้วก็ตามที่เราบอกเราจะเอาท่าเต้นนี้ไปรีวิวด้วยครับซื้อเลย ตกลงครับ ใหม่ๆมีอะไรอีกรองเท้าเรายังไม่มีถาวรนะผมนี่ ผมคุ้มคุ้มคุ้มไปผมทุกคนนะกางเกงยังไม่เข้านะครับผมเราต้องรอนะกางเกงนะผมว่ากางเกงน่าจะมาแบบ เป็นโทเค็นมาแลกแน่เลยผมทุกคนครับ โอเคขาดอันนี้อันนึงอ่าซื้อมาเลย แหมชาแวบชาแวบแป๊บแป๊บโอเคอันนี้เป็นท่าเต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าของเรานะครับผมทุกคนตึ๊บตับตึ๊บตับเต้นอย่างนี้นะครับผมรูปโปรไฟล์แล้วก็ใส่เข้าไปเลยผมทุกคนครับหล่อๆจริงๆเซตของมันเนี่ยพี่ก้าเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่นี่มันเข้ามาผมก็จะรีวิวทุกคนอีกเพราะว่าเป็นการสุ่มนะผมเชื่อมันแบบเฮ้ยจะได้รู้ว่าเราจะหมดกี่เพชรนั่นเองเสื้อของมันนะผมสามารถซ่อนเกาะกับเราได้นะครับผมนี่เป็นไงหล่อเท่ผมทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวใบหน้าเดี๋ยวผมใส่อันใหม่ดีกว่านะผมที่เราได้มานี่เลยแล้วถอดอันนี้ออกเป็นผ้าปิดปากแล้วกันนี่จะได้เห็นดวงตรงดวงตาของมันนะครับผมทุกคน เป็นไงหล่อเฟี้ยวเดี๋ยวเราไปเต้นแอคท่าดีกว่านะครับผมทุกคนให้เขาได้ดูกันนะครับผมเพื่อนครับไหนขอดูท่าเต้นมันหน่อยดิลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนวะมันปั่นมาคนดู มันก็ไม่ค่อยปั่นเท่าไหร่นะครับผม มันเป็นท่าเต้นอะไรเนี่ยเจมแรงบันดาลใจมาจากไหนอ่ะมีใครซื้อแล้วบ้างเนี่ย ยิงได้ปุ๊บแล้วเต้นใส่เขาไม่น่าจะกวนตีนเท่าไหร่ชวบกระโดดลงมาแล้วครับผมลงอ้าวลืมเอานกมาไอ้กาเอ้ยหวานเจี๊ยบซะแล้วงานนี้ กว่าจะถึงพื้นรอถึงปีหน้า ชุดมันนะผมแค่เคยรีวิวไปแล้วนะผมถ้าน้องๆจำได้นะครับผมนะวันนี้ก็เรามารีวิวเป็นท่าตรงท่าเต้นแล้วกันเพราะว่าชุดไอปีกนกเขียวผมก็เคยรีวิวทุกคนได้ดูไปแล้วด้วยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยเวลาลงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ด้านหลังมันกระพริบปิ๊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 บอยู่ด้วยนะครับผมทุกคนนะอันนี้คือมันจะติดอยู่ตลอดนะผมที่เสื้อของเรานะครับผมเฮ้ยพาราฟิลนี่มันปืนก๊อตนะเนี่ย ปืนแชมป์ผมเลยนะผมบอกไว้ก่อน พาราฟิลนี่เป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งนะผมอยากทำคลิปแบบโชว์เล่นพาราฟิลแบบกับ skin ที่แรงที่เร็วที่สุดเนี่ยให้น้องๆได้ดูกันแบบเต็มๆดูนะว่ามันตึงแค่ไหนเนี่ย เอาแล้วไอ้น้อง ยุ่งเหยิงแล้วเองอะยุ่งเหยิงแล้วเองอะ ยุ่งเหยิงแล้วเองอะ ไปไหนแล้ววะวิ่งเร็วนักนะ วิ่งเร็วนักนะรู้รู้ว่าจะปาระเบิดอะรู้อยู่ รู้รู้จะไปไหนรู้หมด รู้หมดรู้หมดอาเซโกะไม่ต้องหนีพี่มันรู้หมดเดี๋ยวพี่เต้นให้อาเซโกะโอ้โหไม่น่ารีบออกเลยอ่ะพี่มาเต้นใส่เลยอ่ะตืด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 รีบตายอ่ะเราอ่ะ ใจไม่อะไรแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วบั๊กอีกแล้วเฮ้ยมันก็ปืนเดียวเราเนี่ยพาราฟิลเหมือนกันนะครับผมทุกคนโอ้เมื่อไหร่เจมจะแก้บั๊กปืนนี้เจมเห็นไหมนี่บางทีของมันดูไม่เห็นเนี่ยมันไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยอุ้ย เอ็ม หกสิบ ลูกรัก เอาแล้วสวยกันหมดเมืองแล้วอุ้ยลูกซองลูกพ่อ งานนี้แหละหยาบคายพวกเองเอ้ยโดนกันละนาวผมบอกเลยว่าโดนกันละนาวครับปืนก๊อตผมมาสองกระบอกใครจะไปรอดดูชุดมันนะครับผมในเอฟฟงเอฟเฟกนะผมเวลาเราวิ่งนะครับผมจะมีตรงที่เท้าด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดเราหยุดเนี่ยเราเดินสักพักหนึ่งยังไม่มีนะแล้วต้องผ่านไปสักช่วงหนึ่งก่อนนะผมเราวิ่งต่อเนื่องเมื่อไหร่นะผมมันจะมีเอฟเฟกต์ออกมาทันทีเลยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยมาจากกางเกงนะครับผมทุกคนขออนุญาตโชว์ตึงเลยละกันนะครับผม skin ปืนผมแรงที่สุดแล้วรู้จักเปล่าไอ้น้องลั่นห้าเนี่ยซื้อมาจากเซิร์ฟนอกผมทุกคนครับ เกือบผมบอกเลยว่าเกือบ เกือบเกือบอะเกือบเลยอะเมื่อกี้ร้องไห้แล้วอะ จะอ้อนวอนขอชีวิตจากผมแล้วอะ นั่นไง
Double kill.
น้องเขาทะลึ่งไง ไม่น่าเลยชีวิตเองมันไม่น่าสั้นขนาดนี้หนูเอ้ยเจอพี่ตัวตึงเข้าไปเอ้ยเขาเต้นเขาอยู่ตื้อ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 อ่ะไม่ทันอีกแล้วลืมทุกทีว่าจะเต้นใส่เขาผมทุกคนครับ อืมอีขยันขันแข็งในการเต้น เป็นนึงโอ้ยาอยู่ไกลไม่เอาละนี่ไอวอลเขียวอุ้ยเรามีชิปนี่ว่ะเออเรามีเงินนี่ว่ะเราซื้อชิปได้ฮะ ซื้ออีกสักอันอัพลูกซอกอุ้ย เห็นแล้ว อุ้ย รายการดังนะแม่งจ้องเอาเส้นยอเราฮะ เขาจ้องเอาเส้นยอผมครับ อันตรายนักนะ เอ้ เซ็ตหยอเราเหรอ เซ็ตหยอเราเหรอ เรียบร้อยดิเซ็ตหยอเราเหรอโดนไปดินายอะทีหลังก็อย่ามาหาเรื่องพวกเราอีกเราไม่เคยไปหาเรื่องกับนายอะเราไม่มีเรื่องบาดหมางกันอะคุณมาหาเรื่องฉันทำไมไม่มีคนดูเราเลยอะเสียดายอดเต้นใส่ อู้เหรียญเยอะนะน้องชายพี่ขอหน่อยนะลูกทรงลูกซองเนี่ยพี่ขอนะ ตายตา ไอวอลหมดอ่ะพี่บอกเลยไอวอลเองหมดไอวอลเองหมดอ่ะ ไอวอลเองหมดอ่ะตืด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 เฮ้ยออกเลยอ่ะโหพี่พี่เสียใจแหละผมดูออก ผมขอโทษได้ไหมล่ะแต่ผมมารีวิวไงผมต้องฆ่าพี่ไงผมบอกพี่แล้วไอวอลพี่จะมีกี่ล้านนะผมจะเจาะให้หมดเฮ้ย เฮ้ยมี airdrop ไว้ตัวนี้ ถือว่าดูเองยังดีอยู่ไอ้หนู เองอยากลองของเปล่า เองออกมาจากหลัง airdrop แล้วเองจะได้เห็นท่าเต้นพี่เนาะ โอ้โหถือว่าโชคดี โอ้โหขับรถขึ้นเขาไปแล้ว สบายนะเองยังมีรถขับอ่ะไอ้น้องระวังบินเหมือนพี่ก้าเขานะ แล้วตัวผมหายจาก map อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ไง มาแล้วครับนั่งยิงบนหลังคา โอ้ย ต้องกดกระโปรงกระเป๋าเปิดขึ้นมาใหม่ครับผมเวลามันหายครับ เหลือเก้าคนครับผมเต้นรอแล้วกันไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนกันน่ะ ไปเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอตัวนึงครับ โอ้ยเขาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว เขาต้องมาเขาต้องมาเต้นรอเลยเต้นรอเลยเต้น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  เฮ้ยมา เรียบร้อยกระสุนหน้าท้ายตึ๊ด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 บังตรงด้วยบังตรงด้วยตามไปด้วยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน้องไปซื้อมาเต้นได้นะครับ
Unstoppable!
เร็วๆสามวันเท่านั้นเด้อ เฮ้ยมีศพมีศพ ศพใครไม่รู้อะ ขอเก็บกระสุนก่อน เราต้องใช้กระสุนเยอะ ห้องไม่ปลอดภัยก็ยังไม่เปิดเลยอะ เอ๊จะได้แชมป์ไหมนะเฮ้ยข้างล่างเขายิงกันผมทุกคนโอกาสนี้เราแจมหลังเขาได้นะ ผมว่าเราน่ามีโอกาสได้แจมหลังเขานั่นไงผมทุกคนนะ นั่นไงพี่เต้นให้น้องไม่ต้องห่วงตึ๊ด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 ปังเข้าไปโดนยิงแตกตาย
Rampage!
อันแน่ อยู่บนหลังคานี่เอง เรานี่น่าเรานี่น่า เกือบตายแล้วน่าสะดุ้งเฮือกแล้วเมื่อกี้สะดุ้งแล้วผมจะบอกให้ ช็อกเหลือหนึ่งหนึ่งเลยครับผมทุกคนครับวันนี้ฮะเต้นรออันนั้นนั่นนั่นแน่ อันนั้นนั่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 นแน่จะใช้มุมบักนิดนิดหน่อยหน่อยก็จะเอานะเองเนี่ย มุมบักหลังคายิงโผล่มาแค่นิดเดียวแต่กระสุนออกมาได้จอดทะลุหลังคาแล้ววงบีบครับเขาหน้าต้องลงมาแล้วฮะมาแล้วฮะเขามาแล้วฮะพี่มีระเบิดให้เองไงน้องเป็นของฝากจากแดนใต้ ของฝากจากแดนใต้ ของฝากจากแดนใต้พี่เป็นคนให้โอกาสคนอยู่แล้วพี่จะให้โอกาสเองขึ้นมาสู้โอเคนะ อ่าพี่ให้โอกาสเองไงอ่า เรามันนักเลงอยู่แล้ว ผมรู้เขาใช้ skill ใส่ผมไงแล้วคาดหวังจะให้ผมไปยิงกับเขาตอนนี้ไงฮะ เองนี่มันถือว่าเป็นงานไว้หนุ่ม พูดตรงๆแต่พี่มีมีปืนระเบิดให้เองอีก เองก็จะเล่นระเบิดคืนใส่พี่เหรอวะ เองรู้จักแมงป่องหรือเปล่า
Killing spree!
นี่อ้าวแมงป่องไม่ออกมาเหรอ อ้าว มึงใช้ลูกซองอะไรอ่ะ โอ้โหใครเปลี่ยนลูกซองคุยแล้ว เอ้าตายแล้ว ลูกพ่อกลายลูกซองนี่เฉยเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไม่ต้องสืบนะครับผมทุกคนเป็นยังไงบ้างผมนะกับเซตใหม่แล้วก็ท่าเต้นของเขานะผมน้องๆชอบอันไหนกันนะผมสำหรับผมผมคิดว่าเอ้ยมองว่ามันคุ้มนะลดอ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่ต้องแบบไปสุ่มอยู่มันเสียเวลาด้วยนะครับผมแล้วก็ไอในส่วนของชุดนะผมก็ไม่ถึงพันเพชรนะผมก็ออกมาแล้วนะครับผมไม่ถึงพันเพชรนี่คือผมได้ทั้งในส่วนของอ่าเขาเรียกแบบรูปโปรไฟล์ด้วยนะครับผมดูนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับ skin สุ่มฟาร์มัสของเรานะครับผมทุกคนวันนี้พี่ก้าขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะผมวันนี้ก็สวัสดีครับ